โอ้เปียโนเปียโนเปียโนนั่นก็เปียโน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  โหเอาตัวไหนดีเนี่ยต้องเลือกยังไงล่ะใครก็ได้ช่วยด้วย ใครที่กำลังมีข้อสงสัยว่าเราจะซื้อเปียโนไฟฟ้ารุ่นไหนยี่ห้อไหนดีที่จะตอบโจทย์คุ้มค่ากับการใช้งานของเรามากที่สุดวันนี้พี่เติ้ลมีเคล็ดลับดีๆมาฝากนะครับไปกันเลย
Taodang
สวัสดีครับเติ้ลขลุ่ยไทยนะครับวันนี้อยู่ที่เต่าแดงจตุจักรโซนคนรักคีย์บอร์ดเปียโนเช่นเคยวันนี้จะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับการเลือกซื้อเลือกหาเปียโนไฟฟ้าประจำตัวของเรานะครับซึ่งจะมีข้อมูลที่ละเอียดยิบที่สุดเท่าที่ทางเราเคยทำมาเลยเพราะฉะนั้นก็จะมีข้อมูลตั้งแต่แรกมาจนถึงอัปเดตเป็นปัจจุบันนะครับใครที่มีข้อมูลพื้นฐานพอจะศึกษามาบ้างแล้วก็สามารถ skip ดูเนื้อหาได้ตาม time code ของเราเลยนะครับหลายคนนะครับน่าจะเคยเจอปัญหาแบบนี้เวลาเราจะซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยของที่มันใกล้เคียงกันมันมีมาให้เราเทียบเยอะแยะไปหมดเราก็ไม่รู้จะตัดสินใจยังไงดีใช่ไหมสเปคเท่ากันแบรนด์หนึ่งกับอีกแบรนด์หนึ่งมีของที่ขายแข่งกันอยู่เปรียบเทียบกันแล้วอ่านยังไงก็รู้สึกว่ายังไม่รู้ว่าตัวเองจะตัดสินใจยังไงดีเปียโนนี่ก็เช่นกันเปียโนนี่ก็จะออกมาหลายรุ่นหลายยี่ห้อมีทั้งสเปคที่ใกล้เคียงกันมีทั้งสเปคที่เอาไว้ใช้งานในวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันเราจะเลือกยังไงวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูแบบละเอียดครับผม
เต่าแดงแหล่งรวมเครื่องดนตรีแบรนด์ชั้นนำเป็นร้านที่ยอดผู้ติดตามมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งใน Lazada และ Shopee Thailand พร้อมให้บริการแล้ววันนี้ที่เต่าแดงจตุจักร
มาก่อนที่เราจะไปกันต่อเรามาดูเรื่องความแตกต่างระหว่างเปียโนกับเปียโนไฟฟ้าทำไมมันถึงต้องมี2คำนี้นะครับในอดีตมันจะมีเครื่องดนตรีที่เรียกว่าเปียโนเนี่ยมาก่อนเลยก่อนที่จะเป็นเปียโนไฟฟ้าก็จะเป็นเปียโนจริงเปียโนไม้เปียโนที่ว่านี่ก็คือเครื่องดนตรีประเภทคีย์บอร์ดนะครับก็คือมีลิ่มนิ้วกลไกของมันก็คือกดแล้วค้อนตีสายกดแล้วค้อนจะลงไปตีสายพอตีสายก็เกิดเสียงดังนั่นก็คือขั้นตอนการทำงานง่ายๆหลังจากนั้นก็จะกลายเป็นยุคของ Analog Electric นั่นก็คือการเอาเปียโนเนี่ยซึ่งตอนนี้ก็จะเริ่มมีหลายรูปทรงแล้วไม่ได้มีแค่แกรนเปียโนรูปแกรนเปียโนรูปเว้าๆสวยๆที่เราเห็นแล้วก็จะมีเปียโนบ้านเปียโนตั้งตรงนะครับ upright หรือว่าเปียโนตู้ที่เขาเรียกกันนะแล้วเขาก็จะเริ่มเอา electric เข้าไปใส่เอาวงจรเอาปิกอัพเข้าไปรับเสียงเสียงก็จะออกมาเป็นอีกแบบหนึ่งเป็น character อีกแบบหนึ่งนะครับเพลงในยุคนั้นก็จะมีการผสมเสียงเหล่านี้เข้ามาเราก็จะสังเกตยุคของเครื่องดนตรีได้จากยุคของบทเพลงนั่นเองพอถัดมาก็จะเป็นยุคที่เรียกว่าดิจิตอลและเต็มรูปแบบละอันนี้เราพูดถึงเฉพาะเปียโนนะจากเปียโนจริงมาเป็นเปียโนกึ่งไฟฟ้าแล้วก็เป็นเปียโนไฟฟ้าเต็มรูปแบบก็คือไม่ใช้กลไก mechanic เลยไม่ใช้สายในนั้นละจะใช้เป็นการสั่งวงจรดิจิตอลเพื่อ produce เสียงออกมานะครับอันนี้ก็คือยุคของเปียโนไฟฟ้าปัจจุบันที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่นี้ซึ่งหลายคนก็จะสับสนระหว่างคำว่าเปียโนกับคีย์บอร์ดเราจะมาชี้ชัดกันตรงนี้เลยว่าคีย์บอร์ดเป็นประเภทที่ใหญ่ที่สุดของเครื่องดนตรีที่รวบรวมเอาทุกอย่างที่เป็นลิ่มนิ้วเนี่ยไว้ในนั้นไม่ว่าจะเป็นเปียโนคีย์บอร์ด Rhodes ออร์แกนแอคคอร์เดียนเมโลเดียนอะไรก็ตามที่มีลิ่มนิ้วแบบนี้นะครับ มันก็คือคีย์บอร์ดนั่นเองนะคีย์บอร์ดไม่ได้มีเฉพาะรูปร่างขาวดำแบบนี้ด้วยนะบางอย่างก็เป็นรวงผึ้งนะอย่างแอคคอร์เดียนอะไรพวกนี้นะครับก็จะคิดอย่างนี้ก็ได้ว่าเปียโนเป็นคีย์บอร์ดชนิดหนึ่งแต่คีย์บอร์ดไม่ใช่หมายถึงเปียโนโอเคไหมคราวนี้กลับมาเรื่องเปียโนพอเป็นเปียโนดิจิตอลแล้วมันก็จะมีความหลากหลายแตกต่างกันออกไปในแต่ละรุ่นในแต่ละดีไซน์นะครับมาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างอ้าวมาดูส่วนประกอบหลักๆก่อนเลยชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเปียโนต้องมีคีย์บอร์ดต้องมีลิ่มนะครับก็จะมีส่วนนี้นะซึ่งก็มีทั้งแบบพลาสติกธรรมดามีทั้งแบบจำลองไม้ประกอบไม้จำลองงาช้างแล้วก็มีพื้นผิวหลายแบบมีทั้งแบบมันเลื่อมมีทั้งแบบด้านนะครับขึ้นอยู่กับว่าดีไซน์ของผู้ผลิตนั้นตั้งใจจะให้ใช้งานแบบไหนต่อมาก็เป็นเรื่องเสียงเสียงเนี่ยก็จะเป็นเสียงที่จำลองมาจากเปียโนจริงๆเนี่ยเขาต้องการยกมาใส่ไว้ในเปียโนไฟฟ้าถูกไหมแต่แน่นอนว่ามันก็ไม่ได้มีแค่เสียงเดียวเปียโนไฟฟ้าบางตัวก็ให้เสียงเปียโนมาหลายตัวมีทั้งเปียโนแกรนด์เปียโน upright เปียโนไฟฟ้าหรือว่าจะออกนอกหมวดหมู่ของเปียโนไปเลยก็มีเยอะนะครับมีทั้งเสียงเครื่องสายเครื่องเป่าออร์แกนหรือว่าเครื่องอื่นๆแล้วแต่การออกแบบของผู้ผลิตอีกเหมือนกันว่าจะให้มาเท่าไหร่มีตั้งแต่หลายสิบเสียงหรือแม้แต่หลายร้อยเสียงก็มีนะครับส่วนต่อมานะครับก็คืออวัยวะสำคัญอีกส่วนหนึ่งของเปียโนนั่นก็คือ pedal แป้นเหยียบดั้งเดิมเลยจากเปียโนเลยเนี่ยจะมี 3 แป้นนะครับผมแป้นแรกก็คือ sustain ที่เราใช้กันบ่อยที่สุดนะหน้าที่ของมันก็คือจะทำให้เสียงเนี่ยยาวไปตลอดตราบใดที่เรายังกดอยู่มันเป็นการจำลองการปลดตัวอุดสายนะครับเวลาเรากดมันก็จะยาวไปจนกว่าเราจะยกเท้าหรือว่าจนกว่าเสียงจะหยุดดังไปเองแบบนี้นะครับเนี่ยเหยียบค้างไว้แล้วก็ พอยกเท้ามันก็หยุดนะครับนี่คือแป้นที่ใช้บ่อยที่สุดตอนที่มันเปลี่ยนมาเป็นแบบคีย์บอร์ดเขาอาจจะย่อให้เหลือแค่แป้นเดียวมันจะเป็นแป้นนี้นะครับผมแป้น sustain หลังจากนั้นก็คือคราวนี้เป็นลิ่มกลางถัดมาเป็นลิ่มกลางนะครับคือ sostenuto นะครับซึ่งหน้าที่ของมันจะคล้ายๆ sustain นี่แหละแต่ว่าจะใช้งานแบบนี้ก็คือเมื่อเรากดลิ่มลงไปแล้วแล้วเราถึงจะกด sustain ทีหลังแล้วเสียงที่เรากดลิ่มไปนั้นจะค้างนะครับในขณะที่เสียงหลังจากนั้นมันจะไม่ค้างอ่ะสาธิตให้ดูกด แล้วก็เหยียบมันก็จะค้างแต่เสียงอื่น มันจะสั้นแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือ sostenuto คราวนี้ก็จะเป็นแป้นที่ 3 แป้นที่อยู่ซ้ายสุดนะครับอันนี้มันจะเป็นแป้นที่เอาไว้สำหรับ muffer นะครับ muff เสียงก็คือเวลาเป็นของจริงเนี่ยถ้าเกิดเรากดปั๊บตัวลิ่มเปียโนทั้งชุดเลยนะมันจะเลื่อนไปนิดนึงเพื่อที่ว่ามันจะได้ค้อนเนี่ยมันจะได้ตีลงไปบนสายที่น้อยลงตอนแรกมันจะตี3เส้นเราก็อาจจะเหยียบปุ๊บเพื่อให้มันตีแค่2เส้นหรือเส้นเดียวเสียงมันก็จะ soft ลงมานะครับอันนี้คือเสียงปกติ เหยียบแป้น เสียงจะ soft ลงนะครับผมใช้กับ dynamic ของเพลงใช้กับการเปลี่ยนท่อนให้เบาลงประมาณนี้นะครับส่วนต่อไปก็คือ ส่วนที่มีเฉพาะในดิจิตอลเปียโนเท่านั้นนะครับแล้วก็สำคัญมากด้วยนั่นก็คือลำโพงนั่นเองลำโพงซึ่งก็คือใช้ขับเสียงออกมาจากตัวเปียโนเราเนาะซึ่งก็จะมีหลากหลายมีทั้งแบบที่หันไปด้านหน้า project เสียงไปด้านหน้ามีทั้งแบบที่ปล่อยลงไปด้านล่างหรือมีทั้ง2แบบมีทั้งด้านหน้าด้านล่างแล้วก็ยังมีช่องที่สะท้อน project เสียงกลับเข้ามาให้เราได้ด้วยอย่างเงี้ยซึ่งก็จะหลากหลายไปตามการออกแบบของแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อครับนอกจากนั้นก็จะมีฟังก์ชันในการเสียบหูฟังซึ่งเวลาพอเสียบมาแล้วเราก็จะซ้อมแล้วได้ยินเสียงอยู่คนเดียวโดยที่ไม่มีเสียงรบกวนภายนอกครับคราวนี้มาสรุปความแตกต่างนะครับเปียโนไฟฟ้ากับเปียโนจริงเนี่ยข้อแรกเลยก็คือเรื่องขนาดเปียโนไฟฟ้าจะเล็กจะเบาประหยัดพื้นที่ขนย้ายง่ายกว่ามากเรื่องต่อไปก็คือความหลากหลายของเสียงซึ่งอย่างที่บอกไม่ได้มีแค่เสียงเปียโนเท่านั้นนะในเปียโนไฟฟ้าก็จะมีเสียงอื่นๆนอกหมวดหมู่เปียโนด้วยนะไม่ว่าจะเป็น string ไม่ว่าจะเป็น เครื่องเป่าเครื่องสีเครื่องสายบางตัวก็มีกลองอะไรพวกนี้นะครับจะมีความหลากหลายมากกว่ามาก 3 ก็คือตัวเลือกในการใช้งานเรามีลำโพงในตัวแต่ว่าลำโพงนี้เราก็สามารถ mute เสียงได้เพราะว่าเราใช้หูฟังการซ้อมของเราก็จะทำได้นานขึ้นทำได้มากขึ้นไม่จำเป็นต้องเลือกเวลาไม่ต้องกลัวว่าเสียงจะรบกวนใครและเรื่องที่4นะครับก็คือเรื่องของการบำรุงดูแลรักษานะครับในขณะที่เปียโนจริงนั้นการที่เราจะมีมันอยู่เราต้องมีการบำรุงดูแลรักษาเยอะมากนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเปียโนดิจิตอลแบบนี้นะครับเคลื่อนย้ายก็ไม่ต้องจูนเสียงทิ้งไว้นานๆสายก็ไม่ขึ้นสนิมอย่างนี้นะครับอันนี้ก็จะต่างกันในแง่การบำรุงรักษาครับเอาละครับเรารู้จักดิจิตอลเปียโนกันไปแล้วคราวนี้เราจะมาเจาะดูกันในเฉพาะดิจิตอลเปียโนเนี่ยว่ามันแยกย่อยออกไปอีกกี่แบบนะซึ่งมันหลากหลายน่าสนใจมากๆเลยครับผมมาเริ่มกันที่เรื่องรูปทรงก่อนมาเรามีเปียโน upright ซึ่งย่อมาจากเปียโน grand ใช่ไหมแต่ว่าเปียโนแบบดิจิตอลเปียโนนี่ก็จะย่อลงมาจาก upright อีกทีหนึ่งเราก็จะเรียกว่าเป็นทรง cabinet ทรง cabinet ก็จะเหมือนกับโต๊ะมาพร้อมขาตั้งมาพร้อมลิ่มอาจจะมีฝาปิดอาจจะมีส่วนที่ยกขึ้นไปด้านบนตรงนี้ก็จะมีอรรถประโยชน์อีกเยอะเลยนะครับใช้วางอุปกรณ์ที่เราจะใช้ทำงานร่วมกับเปียโนตัวนี้ได้ทุกอย่างนะวางคอมวาง sound card วางตำราวางโน้ตวางอะไรได้หมดเลยหลังจากนั้นมันก็จะเป็นรุ่นที่ย่อลงไปกว่านั้นอีกก็คือตัดพื้นที่ส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องกับตัวลิ่มคีย์บอร์ดเนี่ยออกมันก็จะกลายเป็น cabinet slim หรือว่า slim cabinet นะครับเป็น cabinet แบบเล็กประหยัดที่เข้าไปอีกเล็กเข้าไปอีกแล้วหลังจากนั้นก็ย่อลงไปอีกโดยการเอาส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องกับ body ของคีย์บอร์ดเนี่ยออกเลยเหลือแค่เฉพาะส่วนที่เป็นโมดูลคีย์บอร์ดเลยลิ่มแล้วก็ตัวเครื่องนิดหน่อยอันนั้นก็จะเป็น stage style หมายความว่าเหมาะสำหรับการนำไปใช้ติดตั้งทุกพื้นที่ของเวทีนะเราอาจจะไว้ชั้นบนเราอาจจะไว้ชั้นล่างมันสามารถเลือกได้นะครับใน stage style นี้นะครับและนอกจากนั้นก็ยังมีดิจิตอลเปียโนแบบที่เวอร์วังอลังการอีกนะก็อย่างเช่น grand digital ซึ่งทำเป็นรูปทรง grand เลยมี body มีอะไรมีการวางสูตรลำโพงอะไรที่ใกล้เคียงคล้ายคลึงกับเปียโนจริงทุกประการเพียงแต่เป็นดิจิตอลนะครับและอีกแบบหนึ่งซึ่งโอ้โหล้ำมากก็คือไฮบริดก็คือการผสมกันระหว่าง2อย่างเป็น2ระบบที่อยู่ในตัวเดียวมีทั้งเปียโนที่เล่นด้วยสายจริงๆเล่นแล้วเสียงดังจริงๆและเมื่อเปลี่ยนโหมดมันยกค้อนขึ้นแล้วเราสามารถกดลงไปสั่งวงจร electric ของมันออกมาเนี่ยก็จะเป็นดิจิตอลเปียโนเต็มรูปแบบอีกเหมือนกันนะครับอันนี้เขาเรียกว่าไฮบริดดิจิตอลเปียโนนะครับซึ่งจะเวอร์มาก จะเป็นอีกระดับหนึ่งเลยจะทั้งมีราคาสูงแล้วก็หายากนะครับซึ่งแน่นอนว่าเปียโนไฟฟ้าที่เป็นที่นิยมในท้องตลาดตอนนี้ก็จะมีอยู่ 3 แบบแรกนะครับ cabinet slim cabinet แล้วก็ stage คราวนี้มาสำรวจเรื่องแบรนด์กันบ้างนะครับที่เราพูดมาเนี่ยมันมีแบรนด์ไหนให้เราไปลองเล่นลองเลือกดูบ้างมามันก็จะมีทั้งยี่ห้อที่เป็นเจ้าตลาดอยู่ในวงการมานานเป็นที่รู้จักเป็นที่ยอมรับนะครับอย่างเช่น Yamaha Kawai นะมีทั้ง Roland Korg Casio นี่ลืมไม่ได้เลยแล้วก็ Kurzweil อะไรอย่างนี้นะครับผมจะเป็นแบรนด์ที่รู้จักกันดีทำผลงานมาเยอะออกเพลงออกอะไรอยู่ในเพลงดังๆมาเยอะนะครับพวกนี้จะเป็นจุดขายจุดแข็งของเขาเลยก็คือ 1 อยู่มานาน 2 มีผลงานที่จับต้องได้ชัดเจนนะครับแล้วก็อาจจะเป็นที่นิยมในหมู่สถาบันโรงเรียนสอนอะไรพวกนี้อย่างเช่น Yamaha Casio อย่างเงี้ยจะใช้เยอะแล้วก็ Kurzweil ซึ่งก็พัฒนาโดยศิลปินดังๆ อย่างนี้เนาะ Stevie Wonder แล้วก็มีการนำมาใช้ในเวทีใหญ่ๆเขาก็จะมี image ที่น่าเกรงขามอยู่แล้วปัจจุบันยังมีแบรนด์ที่เรียกว่าเป็น third party เป็นแบบแบรนด์ rookie ที่แบบว่าเขาเปิดตัวมาในตลาดเพื่อบุกตลาดเนี่ยแบรนด์เหล่านี้จะมุ่งเน้นไปที่ความคุ้มค่าในการใช้งานเพราะเขาเป็นการทุ่มของเขาเนาะซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นคนที่มีนิสัยแบบนักสำรวจเนี่ยอาจจะชอบแบรนด์เหล่านี้ก็ได้นะครับอย่างเช่น New X อย่างเช่น Donner Studio Logic อะไรพวกนี้และอีกมากมายหลายแบรนด์เลยที่มาจับเปียโนไฟฟ้ากันนะแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังเริ่มดูเดือดแล้วสเปคของรุ่นเหล่านี้นี่บอกได้เลยว่าน่าสนใจกันมากๆเลยคราวนี้มาดูกันครับว่าจุดเด่นของแต่ละแบรนด์ใหญ่ๆที่พี่เติ้ลยกมาเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับมาเริ่มกันที่ Yamaha ก่อนเลย Yamaha เนี่ยจะมีเสียงที่จำลองมาจากรุ่นใหญ่แน่นอนว่าเขามีรุ่นใหญ่เขาก็จะเอาเสียงรุ่นใหญ่นั่นแหละมาใช้นะครับซึ่งเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับก็คือเสียงที่เรียกว่า CFX Grand Piano นะครับผมเสียงนี้จะเป็นเสียงที่คู่มากับเปียโนไฟฟ้า Yamaha ในยุคปัจจุบันเอาเราไปฟังเสียงของ Yamaha กันดูครับ ทีนี้เรื่องต่อมาก็คือเรื่องของดีไซน์ Yamaha จะเน้นไปทางดีไซน์แบบคลาสสิกนะครับเรียบหรูดูดีดูมีสง่าราศีนะครับอันนี้ก็คือสไตล์ของ Yamaha เขาเลยและอีกหลายๆแบรนด์เขามักจะยึดทางนี้กันเนาะหลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของลิ่มคีย์ซึ่งแต่ละแบรนด์มีการพัฒนาของตัวเองของ Yamaha ก็จะพัฒนามาให้ลิ่มนั้นมีน้ำหนักนะครับคืนตัวไวตอบสนองต่อการเล่นได้ดีทุกแนวไม่ว่าจะเป็นคลาสสิกไม่ว่าจะเป็นแจ๊สอะไรก็ตามเล่นได้ดีหมดนะครับผมอันนี้คือ Yamaha หลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีที่จะมาช่วยในการฝึกซ้อมในการเล่นของเรานะครับแอปพลิเคชันที่เด็ดของ Yamaha ชื่อว่า Smart Pianist นะครับซึ่งทำอะไรได้บ้างฝึกกับแบบทดสอบได้อ่านสกอร์ได้นะครับผมสามารถเรียนไปกับแอปนี้ได้เลย ต่อมา Kawai นี่ก็เหมือนเป็นเพื่อนรักเพื่อนแค้นขับเคี่ยวกันมานานนะครับผมตัวเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของ Kawai ชื่อว่าเสียงชิเงรุคาวายนั่นเองนะครับแน่นอนว่าก็จะอยู่ในเปียโนคาวายยุคปัจจุบันนี้คราวนี้ลองไปฟังเสียงชิเงรุคาวายกันดูครับ ต่อมาก็เป็นเรื่องดีไซน์แน่นอนว่าคู่คี่กันมากับ Yamaha ก็จะเป็นดีไซน์ที่เน้นไปทางคลาสสิกเหมือนกันนะครับผมอาจจะมีรายละเอียดแตกต่างกันนิดหน่อยแต่สไตล์เป็นสไตล์เดียวกันนะครับผมคลาสสิกทีนี้มาดูเรื่องของคีย์ของ Kawai เนี่ยเขาจะไปเน้นอีกเรื่องหนึ่งที่มากกว่า Yamaha นิดหนึ่งก็คือเรื่องของความเงียบการกดแล้วไม่มีเสียงกึกกักกึกกักกึกกักออกมารบกวนมากมายเท่าไหร่อย่างนี้นะครับผมซึ่งก็จะให้ feeling ที่ต่างกันนะ Kawai ก็จะเป็นความรู้สึกแบบหนึ่ง Yamaha ก็จะเป็นความรู้สึกอีกแบบหนึ่งแบรนด์อื่นๆก็จะต่างกันออกไปแบบนี้นะครับเรื่องแอปพลิเคชันเขาชื่อว่า Piano Remote สามารถใช้ปรับจูนเสียงได้ สามารถใช้เปลี่ยนเสียง สามารถใช้ฝึกแล้วก็เรียนไปกับแบบฝึกหัดได้เช่นกันครับผม คราวนี้มาดู Casio นะครับ Casio นี่ก็จะมีบุคลิกที่แตกต่างกับ 2 แบรนด์ก่อนหน้านะครับเขาจะเป็นตัวที่ชอบความ modern เขาจะมีสโลแกนของเขาว่า slim stylish แล้วก็ smart Casio นี่เขาจะแบบว่าทำตัวฟรุ้งฟริ้งมากเลยนะครับเป็นดีไซน์แบบที่ไม่เหมือน 2 ตัวก่อนหน้านี้นะฮะคราวนี้เรื่องต่อมาก็คือเรื่องสี Casio นี่ถ้าเกิดเป็นเปียโนไฟฟ้านะก็จะโดดเด่นเรื่องสีมากเลยอย่างเช่นตัวที่อยู่ตรงหน้าพี่เติ้ลเนี่ยมันไม่ค่อยมีใครทำนะแต่ว่าตัวนี้เขาทำมาขายแบบจริงจังมากเลยสีนี่เขาสดใสแสบสันครับมีทั้งสีแดงมีทั้งสีขาวสีเหลืองอะไรพวกนี้เรียกได้ว่า Casio นี่ตัวบุกเบิกเลยในเรื่องการนำสีสันมาสู่ดิจิตอลเปียโนเรื่อง sound Casio ไม่ได้ทำเปียโนจริงขาย Casio มีแต่เปียโนดิจิตอลเพราะฉะนั้นเขาอาจจะไม่มีเสียงที่ได้รับความไว้วางใจจากโลกเปียโนจริงมาเป็นจุดขายเขาจึงเน้นการกระหน่ำให้เสียงเยอะๆมาเพื่อให้เราได้เลือกใช้อันนี้ก็จะเป็นข้อดีอีกแบบหนึ่งละจะเป็นจุดแข็งอีกด้านหนึ่งละจะมีเสียงเยอะแยะมากอย่างเช่นตัวที่พี่เติ้ลนั่งอยู่ตรงนี้นะครับมีตั้ง400กว่าเสียงเนี่ยมันก็จะคนละระดับเลยนะครับ ทีนี้เรื่องแอปของ Casio ชื่อว่า Chordana Play นะครับ ตัวนี้จะมีลูกเล่นอีกจุดหนึ่งที่เข้ามาก็คือมีแบบฝึกหัดแบบน้ำตกนะลิ่มที่ไหลลงมาแล้วเราก็กดตามนะครับ สามารถฝึกซ้อมไปได้อย่างเพลิดเพลินคล้ายการเล่นเกมนะครับ คราวนี้เราจะมาพูดถึงอีก 2 แบรนด์นะครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือ Korg และ Roland ทำดิจิตอลเปียโนด้วยเช่นกันนะครับ อย่าง Korg เนี่ย Korg นี่ก็จะมีการเน้นไปที่ sound ที่หนาหนักแน่นเขาให้ลำโพงใหญ่ๆมาเสียงมันก็จะแน่นหนานะครับ เอาละครับ แล้วก็อีกเรื่องต่อมาที่เป็นจุดเด่นของ Korg นะครับ ก็คือเขามักจะดีไซน์ให้เป็น slim portable ประหยัดที่นะครับผมอาจจะไม่ได้เบากว่ายี่ห้ออื่น แต่ว่าเรื่องความเล็กความเบาเรียบง่ายสบายตาเนี่ย Korg นะครับผม คราวนี้โรแลนด์ครับ ซึ่งอาจจะมีชื่อเสียงในแง่ของคีย์บอร์ด stage หรือ synthesizer อะไรเหล่านี้มานะทำดิจิตอลเปียโนด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็เอกลักษณ์ของเขาก็อยู่ที่เสียงเปียโนที่สดใสนะโดดเด่นนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องของความใช้งานง่าย แอปชื่อว่า Roland Piano App นะครับ สามารถใช้ฝึกซ้อมได้เหมือนกัน สามารถใช้อ่านสกอร์ได้เช่นกันครับ และ Roland เนี่ยรุ่นท็อปรุ่นพรีเมียมของเขาเนี่ยเป็น digital grand เลยนะ ต่อมาครับเราก็จะไปพูดถึงแบรนด์ Third Party หรือว่าแบรนด์น้องใหม่กันบ้างนะครับผมแน่นอนว่าพวกนี้เขาจะไปเน้นที่ความคุ้มค่าประโยชน์ใช้สอยด้านใดด้านหนึ่งเพื่อบุกตลาดนั่นเองนะมาดูกันทีละยี่ห้อ มาเริ่มกันที่ New X นะครับ New X นี่ก็จะมีทั้งแบบ cabinet แล้วก็แบบ stage นะครับผมแล้วก็การใช้งานของเขาก็จะไปเน้นเรื่องของความครอบคลุม ความใช้งานได้คล่องแคล่วอะไรพวกนี้นะมีแอปมีอะไรเช่นกันนะครับซึ่งสามารถฝึกแบบน้ำตกก็ได้อ่านสกอร์ก็ได้ ตัวนี้เขาก็จะไปเน้นที่เรื่องของความ versatile ความคล่องตัวในการใช้งานอย่างนี้นะครับ ต่อมาก็เป็น Donner Donner นี่ก็จะเน้นที่เรื่อง look เรื่องของรูปร่างความสวยงามการออกแบบแบบที่ใช้วางในห้องแล้วสวยอย่างนี้นะครับอาจจะมาเสียงเดียวแต่ก็ใช้งานง่าย ต่อมาก็มาดู Studio Logic Studio Logic นี่ก็เป็นดีไซน์แบบเปียโนนั่นเองนะครับสามารถวางไว้ในห้องได้เล่นในฐานะเปียโนได้ แล้วก็เบาเคลื่อนย้ายง่าย การใช้งานเป็น stage style นะครับผมปรับการใช้งานง่ายอะไรได้อยู่ได้ทุกที่มีลำโพงในตัวประมาณนี้นะครับเขาก็จะเน้นที่เรื่องของความพลิ้วความคล่องตัวที่พยายามจะฉีกให้ออกมาจากแบรนด์ดัง ๆ ที่เป็นเจ้าตลาดอยู่นั่นเอง เอาละครับ คราวนี้เรารู้กันไปเยอะแล้ว คราวนี้เราจะมาดูถึงเรื่องของปัจจัยในการเลือกซื้อเปียโนไฟฟ้าละพี่ต้นมีอยู่ 3 หัวข้อหลักๆ นั่นก็คือเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานนะ2ก็คือเรื่องพื้นที่ที่เราจะใช้วางนะครับ แล้วก็ 3 งบประมาณ คราวนี้มาดูทีละ point เริ่มกันที่เรื่องฟังก์ชันครับ เปียโนไฟฟ้ามันเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า ยิ่งเทคโนโลยีพัฒนาไปตามยุคสมัย มันจะมีของใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆนะครับ อย่างปัจจุบันเนี่ยมันจะมีทั้งเรื่องความหลากหลายของเสียง มีเสียงที่เยอะขึ้นกว่าเมื่อก่อนมาก มีเสียงแปลกๆตามยุคตามสมัยเนี่ยใส่มาในเปียโนไฟฟ้าเยอะแยะไปหมดนะครับ มีทั้งเสียงอื่นๆที่ไม่ใช่เสียงเปียโนอะไรอย่างเงี้ยนะที่ว่านะเสียง synth เสียงโซโล่อะไรพวกนี้ก็ให้มาในหลาย ๆ รุ่น ต่อมาก็คือเรื่องของฟังก์ชันการซ้อม บางตัวก็ให้จังหวะกลองมา เพื่อที่เราจะได้แบบเปิดจังหวะกลองแล้วก็ซ้อมไปได้ด้วยนะครับซ้อมกับจังหวะอย่างนี้นะข้อ 3 แน่นอนว่าเป็นคีย์บอร์ดที่ มีราคาระดับหนึ่งเราก็จะสามารถใช้ฟังก์ชันหนึ่งได้ก็คือใช้ทำเพลงใช้เป็นลิ่ม MIDI ใช้สั่งการเสียงอื่นๆที่เหนือล้ำจินตนาการได้มากกว่าเปียโนอีกเยอะเลย นอกจากนั้นก็บางรุ่นก็จะมีหน้าจอหน้าจอที่จะแสดงผลที่จะบอกเราว่า setting ของเราตอนนี้อยู่ตรงไหนทำอะไรได้บ้าง ใช้เสียงอะไรอยู่ หลังจากนั้นก็จะมีเรื่องของแอปพลิเคชัน ช่วยอำนวยความสะดวกในการใช้งาน ช่วยในการฝึกซ้อม เปิดเพลงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่บางรุ่นก็สามารถต่อกับแอปผ่านทางบลูทูธได้ด้วยนะคราวนี้ก็มาเป็นเรื่องของเทคโนโลยีที่ลึกไปกว่านั้น อย่างเช่นการจำลองเสียงหูฟังให้ออกมาเหมือนกับ stage หรือว่าเป็นแบบ piano room จริง ๆ อะไรประมาณนี้นะครับเวลาเราเสียบหูฟังบางทีมันก็จะเป็นแค่เสียงเสียงที่ส่งต่อจากลำโพงออกมาใช่ไหมออกมาที่หูฟังก็เป็นเสียงแบบหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่ามีเทคโนโลยีจำลองเสียงหูฟังพวกนี้เราก็อาจจะได้ยินขนาดของห้อง เราก็อาจจะได้ยินรูปแบบของ stage หรือว่า reverb ในรูปแบบต่างๆ ที่หลอกหูเราว่าเออเสียงเปียโนนี่มันมาจากข้างหน้า หรือว่ามันเป็นยังไงประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มีเรื่องของฟังก์ชันการ connect output มีหูฟัง 2 ช่อง มี output กี่ out อะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะครับอ๋อแล้วก็เรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเช่น พื้นที่ในการวางอุปกรณ์อื่นๆ เพิ่มเติมเป็นต้นครับผมหัวข้อต่อมานั่นก็คือเรื่องของพื้นที่และสไตล์ของห้องที่เราจะใช้วางนะครับที่บ้านเขาอ่ะมันอาจจะมีพื้นที่เล็ก ก็จะต้องใช้เปียโนตัวเล็ก ถ้าเกิดว่าเป็นห้องที่สีสันดูแบบขรึมๆเป็นสไตล์การตกแต่งแบบหรูหราคลาสสิกอะไรพวกนี้ก็อาจจะเหมาะกับตัวที่ไม่ฉูดฉาดมาก อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณนะครับผม คราวนี้มาถึงเรื่องสำคัญก็คือเรื่องงบประมาณ หลาย ๆ ท่านก็จะตั้งเรื่องนี้ไว้เป็นเรื่องแรกนะครับรวมถึงพี่เติ้ลด้วยจะซื้ออะไรก็ต้องดูงบเนาะทีนี้เราต้องทำความเข้าใจสักนิดนึงก่อนนะครับว่าเปียโนไฟฟ้าเนี่ยหลาย ๆ รุ่นมันอยู่ในงบที่เราไหว แต่ว่าฟังก์ชันมันไม่ครบบางรุ่นก็เกินงบ หรืองบประมาณอยู่ใน range เดียวกัน มีสเปคมีอะไรที่ใกล้เคียงกัน เราดูจากอันไหนดี อย่างเช่น Yamaha P145 กับ NUX NPK 20 อย่างเงี้ยมันมีความแตกต่างกันที่ชัดเจนมากเลยก็คือ NPK 20เนี่ยจะให้เสียงมาเพียบแต่ว่าในเสียงของP145 ที่อาจจะมีแค่ประมาณสัก 15 เสียงอย่างเงี้ยก็จะเป็นเสียงเปียโนที่มีภาษีดีกว่าตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องพิจารณาด้วยนะครับผมว่าเราเน้นไปทางไหนมากกว่ากัน และถ้าเกิดเรามาพิจารณาตามเรื่อง rate ราคาเนี่ยความแตกต่างกันของ range งบเนี่ยมันจะทำให้เปียโนเราต่างกันแค่ไหนพี่เติ้ลก็จะยกตัวอย่างให้ฟังอย่างเปียโนนะที่เรียกว่าคีย์บอร์ดที่เป็นเปียโนสไตล์ก็ได้ราคาต่ำกว่าหมื่นเนี่ยหรือว่างบที่อยู่ในประมาณหมื่นนิดๆเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นเปียโนเล็กเปียโนพกเปียโนแบบที่ไม่มีลิ่มเปียโนอะไรเงี้ยแต่ว่าเน้นในการใช้งานรูปแบบอื่นๆ อย่างเช่นการเอาออกไปข้างนอก อย่างเช่น NP15 อย่างเงี้ยนะครับอันนั้นก็จะมุ่งไปที่วัตถุประสงค์ของการเล่นเพื่อเป็น hobby เล่นขำๆเล่นฝึกเพื่อสร้างพื้นฐานให้กับตัวเองอะไรประมาณนั้นแต่พอเป็นระดับ 20,000 ขึ้นมาเราก็จะได้เปียโนตู้และเปียโน cabinet แบบพื้นฐานพื้นฐานแล้วพอดูราคากันจริงๆเนี่ยราคามันโดดกันมากมันมีทั้งกลุ่มราคา 20,000 กลุ่มราคา 30,000 อย่างเช่น Kawai KDP 120 อย่างเงี้ยเทียบกับยี่ห้อเดียวกันที่เป็นรุ่นใหญ่อย่าง CN 201 ซึ่ง 120 นี่กลุ่มราคาจะอยู่ที่เป็นกลุ่มต่ำ40,000 CN 201 เนี่ยจะเป็นกลุ่ม 60,000 2 ตัวเนี้จะต่างกันมาก 1 ลิ่มคนละระบบ 2 ของ 201 จะมีบลูทูธแล้วก็เรื่องของหน้าจอ เรื่องของเสียง flagship ที่ให้มาเนี่ยโอ้โหคนละเรื่องเลย ความแตกต่าง 20,000 บาทเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้อยู่ในคนละระดับเลย ก็จึงจะพอสรุปได้ว่ายิ่งราคาสูงขึ้นนะครับมันก็จะยิ่งเข้าใกล้ความเป็นอุดมคติของเปียโนจริงเข้าไปทุกทีทุกที เสียงมันก็จะดีขึ้นสัมผัสดีขึ้นลำโพงใหญ่ขึ้นประมาณนี้นะครับและนี่ก็คือปัจจัยต่างๆ 3 ด้านที่เราควรจะพิจารณาก่อนซื้อเปียโนนะครับผมพอเรามาแบ่งตามเรื่องของลักษณะการใช้งาน ที่เราจะใช้เปียโนไฟฟ้านี่มันมีอะไรบ้างเราก็จะสามารถเลือกได้ตามนี้เหมือนกันนะมาเริ่มกันที่ลักษณะการใช้งานแบบแรกนะครับก็จะเป็นมือใหม่มือใหม่หัดเล่นเนี่ยต้องมีอะไรบ้าง มือใหม่หัดเล่นก็ควรจะมีฟังก์ชันการใช้งานที่ง่าย ไม่ซับซ้อน แล้วก็มีสัมผัสที่กระตุ้นความต้องการเล่น ความสนุกสนานในการเล่น สร้างแรงบันดาลใจ feeling ที่ดีมันก็จะทำให้อยู่กับการฝึกได้นาน นั่นเองนะประมาณนี้และ 3 แน่นอนราคาย่อมเยาการมาเริ่มอะไรสักอย่างหนึ่งเราก็อยากจะเริ่มจากอะไรเบาๆนะครับผม3คุณสมบัตินี้ก็จะเหมาะสำหรับมือใหม่ ตัวอย่างของรุ่นที่เหมาะกับมือใหม่นะครับนี่ก็จะมีทั้ง Yamaha มีทั้ง Casio นะมีทั้ง Donner เดี๋ยวพวกนี้เหล่านี้ที่เรายกมาให้นี่ก็จะเหมาะกับมือใหม่นะครับทั้งในแง่ของฟังก์ชันการใช้งานแล้วก็ราคานั่นเอง นอกจากนี้ก็ยังมีแบรนด์อื่นๆ อีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับเอาสายต่อไปการใช้งานสายต่อไปก็คือ คนซื้อไม่ได้เล่น นั่นก็คือพ่อแม่ผู้ปกครองซื้อให้ลูกหลานนะครับอาจจะเรียนเปียโนอยู่ก็อาจจะซื้อไปให้ฝึกซ้อมนะครับคุณสมบัติของสายนี้นะก็คือ 1 แน่นอนฟังก์ชันใช้งานง่าย จะเน้นไปที่การเล่นมากกว่านะไม่ได้เน้นการปรับการอะไร advance มากมาย 2 ราคาก็ควรจะต้องจับต้องง่ายสีสันโดดเด่นสร้างแรงบันดาลใจสร้างความสนุกในการซ้อมนะครับ3ก็คือมีแอปแอปนี้จะช่วยเรานะครับจะสอนจะช่วยในเรื่องบทเรียนจะช่วยในเรื่องแบบฝึกหัด หรือว่าจะช่วยเป็นไกด์จังหวะเป็นตัวโน้ตให้อันนี้ก็แล้วแต่แอปเลยนะครับแน่นอนข้อ 4 ต้องมีความทนทานหน่อยนะครับเพราะว่าในเมื่อมันเป็นเปียโนตัวแรกที่หลายท่านอาจจะตั้งใจให้อยู่เป็นนานก็ควรจะมีความทนทาน ซึ่งอันนี้ก็จะมีหลายรุ่นให้ดู รุ่นที่เหมาะสำหรับการซื้อให้ลูกหลานฝึกนี่ก็จะมีหลากหลายราคานะอันนี้แต่ว่าเราก็จะดูจากพิจารณาจากคุณสมบัติที่ว่าไปนะครับมีทั้ง Yamaha มีทั้ง Donner มีทั้ง Casio เช่นกันและแบรนด์อื่นๆ อีกมากมายตัวนี้ก็เหมาะสำหรับการซื้อให้ลูกหลานครับผม ต่อมาก็จะคล้ายๆกันแต่ว่าเป็นการซื้อให้ตัวเองสำหรับท่านที่กำลังฝึกซ้อมสำหรับท่านที่กำลังเรียนอยู่อยากจะมีเปียโนไว้ซ้อมไปติวที่บ้านนะครับคุณสมบัติสำหรับสายนี้เนี่ยก็จะต้องมี 1 ฟังก์ชันสำหรับการพัฒนาฝีมือ อันนี้ไม่ใช่แค่ฟังก์ชันใช้งานง่ายและอาจจะ advance ขึ้นมาอีกสักนิดนึงแต่ว่าเราสามารถเลือกใช้ได้เพื่อพัฒนาฝีมือเรานะอย่างเช่นการฝึกซ้อมกับ metronome การใช้เสียงกลองไกด์เพลง demo เพลงอะไรพวกนี้ที่เราจะสามารถเล่นตามได้ประมาณนี้นะครับสองก็คือต้องมีแอปที่ช่วยเราได้จริงๆ แอปก็จะต้องมีทั้งแบบฝึกหัดมีทั้งโน้ตมีทั้งเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจการปูพื้นฐานในการเล่น แล้วก็ข้อ 3 การใช้งานที่สะดวกอาจจะมีฟังก์ชันของ Bluetooth อาจจะเป็น Bluetooth แอป Bluetooth MIDI Bluetooth อะไรก็แล้วแต่ที่จะทำให้เราเนี่ยเล่นได้แบบไม่ต้องวุ่นวาย สำหรับข้อต่อมานะครับสำหรับคนที่แบบว่าไม่อยากซ้อมแบบจำเจเป็นเปียโนเดียวๆอยากจะซ้อมเหมือนมีวงมาเล่นด้วยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการมีจังหวะกลองในตัวนะแล้วก็มีการเปิด backing track เปิดเพลงเข้ามาเพื่อแจมไปด้วยกันอันนี้ก็มีอีกหลายแบรนด์ที่แนะนำเหมือนกันนะครับมีทั้ง Yamaha มีทั้ง Kawai มีทั้ง NUX นะครับรุ่นเหล่านี้สามารถใช้งานกับอย่างอื่นได้มีจังหวะกลองในตัวสามารถเสียบเพลงเข้ามาเปิดได้แน่นอนว่าสายแจมเหมาะกับรุ่นเหล่านี้ครับและที่สำคัญนี่พูดถึงนิดนึง NUX นี่ตัวนี้ MPK 20 นี่ต่อไมค์ร้องได้เลยด้วยซ้ำนะมี Effect พร้อมเลยฮะ เอาละมาดูสายนี้สายนี้จริงๆไม่ควรอยู่ด้วยกันแต่ว่าที่พี่เติ้ลรวบมาอยู่ด้วยกันเพราะว่าเราเน้นไปที่เรื่องการขนย้ายนั่นเองนะครับผมทั้งสายเล่นเวทีและทั้งสายเล่นข้างนอกสถานที่นะนอกสถานที่นี่ก็อาจจะไม่ได้มีแค่เที่ยวหรือสันทนาการอาจจะเป็นเรื่องของการทำคอนเทนต์ด้วยใครที่ชอบเอาเปียโนไปเล่นในสวนในนาอะไรพวกนี้นะครับเหมาะกับรุ่นไหนบ้างมันจะต้องเป็นยังไงมันควรจะเป็นดีไซน์แบบ stage piano เพื่อประหยัดพื้นที่ในการขนย้ายนะครับผมข้อ2ก็คือจะต้องมีน้ำหนักและขนาดที่เหมาะสมกับการขนย้ายนั่นเองนะครับไม่เทอะทะมากส่วนข้อ3นะครับก็เหมาะสำหรับการใช้งานได้ทุกสถานที่นั่นหมายความว่าถ้าใส่ถ่านได้จะยิ่งสะดวกเลยหลายๆที่ที่เราไปอาจจะไม่มีปลั๊กให้เสียบมีหลายรุ่นเลยมีรุ่นไหนบ้างลองไปดูกันนะฮะเช่นกันนี่มีเยอะแยะไปหมดมีทั้ง Yamaha Kawai Casio NUX นะครับผมตัวนี้ก็จะพกได้มีลักษณะเป็น stage style แล้วก็ใส่ถ่านได้นะครับ คราวนี้มาถึงสายนี้สายนี้มาแปลกมีอยู่จริงนะครับผมก็คือซื้อไปเพื่อตกแต่งสถานที่ซื้อไปเพื่อเป็น prop ในบ้านหรือว่าสำหรับท่านที่ไม่ได้ใช้ฟังก์ชันที่มากับตัวมันเท่าไหร่นักเพราะว่าเน้นการใช้เฉพาะลิ่มเปล่าๆเนี่ยในการทำงานกับคอมพิวเตอร์ในการเล่นกับ MIDI ในการทำเพลงอะไรพวกนี้นะครับก็เลยจัดมาอยู่ในหมวดเดียวกันอย่างนี้นะข้อแรกก็คือควรจะมีรูปลักษณ์ที่เข้ากับห้องของเรานะครับแน่นอนว่าต้องสวยตรงกับรสนิยมเพราะว่าฟังก์ชันอื่นๆมันไม่ต้องคำนึงมากใช่ไหมแล้วก็มาเน้นที่เรื่อง look เลยมาดูซิว่ารุ่นไหนที่เน้น look ให้เราได้ลองหยิบจับสัมผัสเลือกดูบ้างนะครับนี่เป็นไงเขาก็จะมีทั้งแบบคลาสสิกนะแล้วก็แบบ modern แล้วก็มีแบบกึ่งคลาสสิกกึ่ง modern เนี่ยดูซิมีทั้ง Yamaha มีทั้ง Korg Kawai Casio Donner นะครับผมตัวที่อยู่ตรงกลางเห็นไหม DDP 80 Plus นี่เป็นขาตั้งแบบ4ขานะ modern นะอันนี้แต่ว่าลักษณะ texture พื้นผิวสีสันอะไรก็จะเป็นลายไม้แบบกึ่งคลาสสิกอันนี้ก็เลือกได้ตามสบายเลยว่าท่านไหนเหมาะกับรุ่นไหนนะครับเอาละสายนี้โอ้โหมือโปรมืออาชีพเล่นรับจ้างเล่นเป็นอาชีพอย่างนี้นะครับผมมาดูคุณสมบัติแรกนี่ควรจะมีฟังก์ชันการเล่นที่สะดวกการสัมผัสที่สมจริงให้ความรู้สึกที่ดีนะครับผมว่าเราต้องอยู่กับมันนานมากข้อ2ก็คือ character ของเสียงเรื่องนี้สำคัญเสียงต้องดีต้องเป็น character ที่พิมพ์นิยมต้องสามารถใช้ได้ทุกแนวดูสิมีรุ่นไหนบ้างที่เหมาะกับมืออาชีพป้าบเข้ามานี่ก็บอกได้เลยว่ามืออาชีพนี่ก็ย่อมต้องเหมาะกับรุ่น top ๆนะครับอย่างเช่น Kawai CN Series นะ Yamaha ก็เป็น CLP Series Korg ก็เป็น LP 380U นะครับผมส่วน Casio ก็อย่างเช่นตัวนี้นะครับ SX 7000 ซึ่งในรายละเอียดของลิ่มอะไรพวกนี้นะครับอย่างที่บอกเทคโนโลยีลิ่มเนี่ยเขาก็จะแยกกันพัฒนาเขาก็จะพัฒนาเพื่อให้เป็นของตัวเองให้ได้จะมีลูกเล่นจะมีจุดเด่นที่ไม่เหมือนกันเลยซึ่งก็ดูเอาได้เลยนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดของเรื่องการเลือกซื้อเปียโนไฟฟ้านะครับซึ่งเราโอ้โหสาวกันมาตั้งแต่ความเป็นมาเลยว่ามันแตกต่างกันยังไงมันมีกี่ดีไซน์มันมีกี่แบรนด์มันมีกี่ทรงมันสามารถใช้งานกับฟังก์ชันไหนได้บ้างแต่นี่ก็ยังเป็นแค่ภาพกว้างนะครับเราอาจจะยังไม่ได้เจาะลึกอะไรมากเท่าที่ควรครั้งหน้าเราจะพูดถึงแบบเจาะลึกทีละแบรนด์เลยล็อกเป็นยี่ห้อเลยแล้วเราจะมาดูกันเลยอย่างละเอียดยิ่งขึ้นไปกว่านี้อีกนะครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคอนเทนต์นี้ชอบกันไหมอย่างที่บอกนะนี่ละเอียดที่สุดเท่าที่เราเคยทำมาเลยนะอยากให้เพิ่มคอนเทนต์ตรงไหนบ้างอินโฟกราฟิกเราเป็นยังไงบ้างนะครับข้อมูลเราขาดตกบกพร่องตรงไหนคอมเมนต์บอกกันได้นะสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกด sub ให้ช่องเราด้วยนะครับผมใครที่มีข้อสงสัยก็สามารถถามมาได้ในนี้นะครับหรือว่า add เข้ามาพูดคุยกันได้ด้วยเลยนะในทั้งทาง Line Open Chat แล้วก็ Facebook Group นะครับใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ของเรารุ่นไหนนะไม่ว่าจะเป็นเปียโนคีย์บอร์ด synthesizer อุปกรณ์ทำเพลงเครื่องดนตรีต่างๆมากมายเชิญได้ที่เต่าแดงจตุจักรครับผมมาลองของจริงกันเลยดีกว่านะหรือถ้าใครที่ไม่สะดวกเข้ามาด้วยตัวเองนะครับก็เชิญติดต่อช่องทางออนไลน์ของร้านเรานะครับมีทีมงานพร้อมตอบคำถามท่านเสมอครับแล้ววันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเจอกันครั้งหน้าครับผมสวัสดีครับ
โอ้โหทำเหมือนเบานะ
<laughs> จะตายอยู่แล้ว
Taodang.